สวัสดีค่ะอยู่กับแม่ดา แฟมิลี่นะคะ ตอนนี้แม่ดาก็ ออกมาข้างนอกนะคะ มาซื้อยา ทำแผล ออกมาซื้อยาทำแผลให้ แม่บุญเหลือนะคะ ฝากยาชีไปซื้อแล้วนะคะ แต่มันมันไม่ได้ยาที่แม่ดาต้องการเนาะก็เลยมาถามที่ร้านนะคะ ตาได้ยาอันนั้นอยู่บ่คะ
เอา อาหารสองสอบ
ยาแม่กระสั้นนะยาที่อันเสื้อนอนนะนะ แพ้วัวนะ
อ๋อ ง่วงไอ้ง่วง กินไปกิน
เดี๋ยวถามตาก่อน
ร้านค้า
เจ้าไปซื้อร้านที่เลยเฮิรนเจ้าใดอยู่บ่
บ่มีเห็น ไปเบิ่งถามมันเฮือนยายทุ่มเด้อ
เฮิรนเย่
ร้านขายยาเขาบ่มีบ่
ร้อยเก้า
ร้านขายยานาเทศบาลน่ะ
เก้าสอง
เภสัชน่ะ
เฮิรนยายทม
เขาจะทุ่มแต่ไส้น่ะ
ไปนี่บ่
เพราะสุรานาเทศบาลน่ะ
จ้าจ้าจ้า
เนพวอนก็ได้ แต่ว่าท่าน
ตอนนี้ก็มาถึงร้านขายยาแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะคะ ถามร้านขายยาก็ไม่มีถามร้านนี้ก็ไม่มีนะคะเขาบอกไปสี่แยกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะถามร้านนี้ก็ไม่มี เขาไปซื้อแถวเลอค่ะเวลางูเป็นแผลนะ
มันไม่ได้ขายนานแล้วครับ ก็เลย พวกมันต้องเป็น ไม่น่ามี มีแต่ พวกพยาธิเป็ดพยาธิไก่มี
อ๋อแล้วยาตัวอื่นได้หรอคะยาตัวอื่นมีไหม ไม่มีเนาะ เดี๋ยวมาถามดูอีกร้านหนึ่งนะคะ ร้านนี้ร้านนี้ก็ไม่มีนะคะ เอฟ ซี หาซื้อยากเหมือนกันนะ
หอมจังเลย
มาถึงร้านซุปเปอร์ถูกแล้วนะคะ ได้ยาอันนั้นอยู่บ่คะ
อะไรคะ
ยาใส่แผลวัว ยาใส่หนอน
ไม่มีเลยจ้า
ยาใส่หนอนนะไม่มีบ่
ไม่มีเลย
แถวนี้ไม่ได้ขายเลยเนาะ
ไม่จ้า หายากค่ะ
กลับมาที่ร้านเดิมนะคะ มาซื้อยาสูบนะคะ ยาเส้นเนาะเอายาเส้น ไปถามทุกร้านก็ไม่มีนะคะ ก็เลยเอายาเส้นนะคะ เอายาเส้นนะคะ ไปตำนะคะ ตำแล้วก็ยัดใส่แผลเนาะ ไปตามหาซื้อตามร้านขายไม่มีนะคะ มาที่บ้าน เพราะว่าเขามีวัวนะคะ ก็เลยแวะมาถามดูว่า เขามีวัวก็เลยแวะมาถามดูน่าจะมีมีจริงๆนะคะ เอฟ ซี ป่ะเดี๋ยวเราไปใส่กันเนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเดี๋ยว ค่ะค่ะมันดีแล้วยังเอามาคืนเด้อจ้าเด้อ ร้านอยู่ใกล้บ้านเขาก็อยู่ใกล้ๆเรานี่แหละค่ะ เขามีวัวนะคะ เราก็มาเก็บสมุนไพรใกล้ตัวนะคะนี่สมุนไพรใกล้ตัวนะคะ ใบอันนี้แหละค่ะ รักษาแผลห้ามเลือดได้ดีมากเลยนะคะ แล้วนะคะ บุญรอด กลับมาลูกกลับมาอย่าหนีเที่ยว เร็วเร็วเร็วกลับมาเร็ว หนีเที่ยวทำไม พอดีฟางก็หมดนะคะก็เลย เดี๋ยวโทรมานะคะ เดี๋ยวโทรให้เขาเอาฟางอัดมาให้นะ แต่ตอนนี้ทำแผลให้น้อง ให้แม่บุญเหลือก่อนนะ พอดีแม่ดาไปถามหา ถามหา ซื้อยานะคะที่ต้องการเนาะฝากยาซีซื้อมาแต่มันเป็นยา ยาสีม่วงนะคะแล้วก็ยากินนะคะ เป็นยาแก้อักเสบนะน่าจะเป็นยาแก้อักเสบ แม่ดาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวแม่ดาออกไปหาซื้อนะคะ ก็ออกไปหาซื้อไปถามสามร้านสี่ร้านก็ไม่มีนะคะก็เลยมาถามดูร้านที่เขามีวัวนะคะเขาน่าจะมีนะ ก็เลยไปถามก็เลยได้มานะคะไป เร็วๆบุญรอดมา เข้าบ้านมาเร็ว ดูแผลนะ ดูแผลอาจจะอุ้ยใหญ่มากเลยนะแผลนะ ดูสิ แผลใหญ่มากเลย ไม่เอา อย่าซนกล้องแม่นะ อย่านะ อย่าซนกล้องแม่นะ ไม่มี นี่ นี่เร็ว มาเข้าคอกเร็ว มาเร็วเร็ว เร็วเร็ว มาเข้าบ้านเร็ว มาเข้าบ้าน เร็วเร็ว เร็วเร็วเข้ามา เข้าบ้านมา ไม่มี นี่นะคะ อันนี้คือสมุนไพรนะคะเขาเรียกว่าใบสาบเสือนะคะ เราก็จะขยำนะคะใส่ เพื่อทำแผลนะ สมานแผลนะคะ โอ้โอ้โอ้ย หวาดเสียวจังเลยขากล้องแม่มานี่มานี่ มาทางนี้โอ้ยมาทางนี้มาทางนี้ ขากล้องแม่มันจะล้มหมดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ของกินลูกไม่ใช่ของกิน เราต้องขยำขยำก่อนนะ ดูแผลนะ ดูแผลนะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ปิดแผลแล้วเดี๋ยวสามวันก็หาย